คณิตคิดสนุก วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการเปรียบเทียบความยาว โดยคุณครูวิชุนี รักวีรธรรม สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับคุณ Krupao อีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบความยาวค่ะ ความยาว ความสั้น ความสูง ความเตี้ย คืออะไร ในวันนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะมาสอนให้เด็กๆได้รู้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับความสูงค่ะ ความสูงคืออะไรคะ ความสูงอาจจะเหมือนเหตุการณ์สมมุติที่คุณครูกำลังจะสมมุตินี้ให้นักเรียนได้รู้ มีสัตว์อยู่ 4 ตัว คุณครูเนี่ยอยากทราบว่าสัตว์ทั้ง 4 ตัวนี้ ตัวไหนสูงที่สุด เด็กๆดูจากในภาพแล้ว คุณครูสามารถตอบได้เลยไหมคะ ว่า สุนัขจิ้งจอกเตี้ยกว่าหมี หมีสูงกว่า นกเพนกวิน หรือเพนกวินเตี้ยกว่ากระต่าย สามารถตอบแบบนี้ได้เลยไหมคะ เด็กๆหลายคนบอกว่าไม่ได้สิ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะคะ ใช่แล้ว เพราะว่าสัตว์ทั้ง 4 ชนิดไม่ได้ยืนอยู่ในระนาบเดียวกันใช่ไหมคะ แบบนี้คุณครูก็จะต้องเอา ตัว ช่วยออกไปนะคะ พอเราลงมายืน ทาบกันอยู่ในระนาบเดียวกันแล้ว เราก็จะเห็นได้เลยว่าเป็นยังไงคะ ใช่แล้วนะคะ สุนัขจิ้งจอกเตี้ยกว่าหมี ส่วนหมีก็จะ สูงกว่านกเพนกวิน และนกเพนกวินก็ทำไมคะ สูงเท่ากับกระต่ายเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การวัดส่วนสูงนะคะ ความสูงตรงข้ามกับความเตี้ยนะคะ เราสามารถวัดได้ก็ต่อเมื่อ เราจะต้องยืนอยู่บนระนาบเดียวกันนะคะ ถึงจะสามารถวัดได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความยาวค่ะ ความยาวตรงข้ามกับความสั้นใช่ไหมคะ จากในภาพนี้เด็กๆสามารถตอบได้เลยไหมคะ ว่าสีแท่งไหนเนี่ย ยาวที่สุดหรือสั้นที่สุด เราก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าเราก็จะต้องเอา ก้นของมันนะคะ หรือฐานของมันเนี่ยมาเรียงอยู่ในระนาบเดียวกันก่อน แบบนี้เด็กๆพอจะมองออกหรือยังคะ สีอะไรยาวที่สุดนะ ใช่แล้วสีเหลืองนะคะ หรือว่าเราอาจจะตอบได้ว่าสีแดงมันสั้นกว่าสีเหลือง ส่วนสีเหลืองก็ ยาวกว่าสีเขียว แล้วก็สีเขียวและสีฟ้า ยาวเท่ากัน หรือว่าจะบอกว่าสีเขียวยาวเท่ากับสีฟ้าก็ได้ค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้การวัดความยาวนะคะด้วยสายตาไปแล้ว ต่อไปเราจะมาวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่เป็นมาตรฐานนะคะ ซึ่งหน่วยที่ไม่เป็นมาตรฐานเนี่ยคุณครูก็ได้กำหนดให้ ช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวๆนะคะ 1 ช่องเท่ากับ 1 หน่วย ซึ่งในที่นี้ก็จะมี 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง แล้วก็ 5 ช่องค่ะ ซึ่งคุณครูก็จะสามารถตอบได้เลยค่ะว่าสุนัขจิ้งจอกสูงกี่หน่วยคะ ถูกต้องค่ะ 4 หน่วยหรือว่า 4 ช่องนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตอบดังๆเลย หมีเนี่ยสูงเท่าไหร่คะ ใช่แล้วสูง 5 หน่วยค่ะ ต่อไปค่ะ เพนกวินล่ะคะ สูงกี่หน่วยคะ ใช่แล้วสูง 3 หน่วยค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ เจ้ากระต่ายสูงกี่หน่วยคะ ใช่เลยสูง 2 หน่วยนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ นอกจากเด็กๆจะไปดูสัตว์ทั้ง 4 ชนิดแล้ว ต่อไปคุณครูจะให้มาวัดความยาวของสีค่ะ ดูซิว่าในตารางนี้นะคะ ในภาพนี้คุณครูให้มากี่ช่องเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มีสีไหนที่ยาว 11 หน่วยไหมคะ ใช่แล้วไม่มีนะคะ แล้วสีเหลืองล่ะคะ ยาวกี่หน่วยเอ่ย ถูกต้องนะคะ ยาว 10 หน่วยนั่นเอง สีแดงล่ะคะ ใช่แล้วยาว 7 นะคะ สีเขียวล่ะ ถูกต้องค่ะ ยาว 6 และสีฟ้า ยาว 4 นั่นเอง โอ้โห เก่งมากเลย เด็กๆหลายคนตอบถูกด้วยค่ะ คุณครูชื่นใจจังเลย หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เด็กๆได้ทำ อย่าลืมไปฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ จะได้เก่งๆมากขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย